สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้อยู่กับช่องวัวไทยพารวยเนาะครับ ของวันที่28ตอนช่วงเช้า7โมงกว่า มื้อนี้ก็มาถ่ายงัวคือเก่าครับ บรรยากาศดีๆตอนเช้า ขายแม่ลูก
ให้แม่ลูกเบิ้ง ขายแล้ว
นี่ครับงัวงาม งัวไทย เอาไปเพาะเอาไปเลี้ยงก็ได้ครับ พ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวหนะครับ
ผมชื่อเบิ้มอยู่บ้านนาหนาตำบลสันป่าตองอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคาม
มื้อนี้มีงัวมาขายจักตัวครับ
สองตัว
ใช่ครับงัวสิขายครับ
นี่กับนั่นแม่ลูก
แม่ลูกโคมหนึ่งเนาะ
แม่น
งัวไทย
แม่นลูกตัวผู้
ขายราคาจักบาทครับ
62,000
62,000
กันได้อยู่
เว้ากันได้คุยกันได้
แม่น
ต่อรองได้
แม่น
มีขาถกขาถอนบ่ครับงัวไทยนี่
บ่
บ่มีเนาะ
แม่น
งัวบ่มีขาถกขาถอนครับแม่ลูกนี่ ตำหนิก็บ่มีเนาะครับ
มีหยังดอก
งัวเคยได้ลูกมาจักตัวแล้วครับ
นี่แหละตัวที่สอง
ลูกนี่ลูกตัวที่สองที่ได้เนี่ย
แม่น
จักเดือนแล้วครับลูกหรือถึงปีแล้ว
ถึงปีแล้ว
ถึงปีแล้วปีเท่าใดแล้วครับ
ปีเดือนจำไม่ได้ดอก
ลูกที่สองของมันลูกแรกเพิ่นเอาไปเลี้ยงบ่ครับ เพิ่งซื้อมา
ไปกันงัวผูก คือกัน
ได้ลูกแรกก็ขายคือกันเนาะครับ
แม่น
ขายไปแล้วงัวผู้ลูกแรก อันนี้ลูกสองมันเนาะพี่น้อง ใครอยากซื้อเอาไปเลี้ยงเป็นลูกสามมันก็ได้ งัวงาม งัวไทย งัวไทยครับ สนใจก็มาติดต่อได้ซื้อได้ ต่อรองได้อยู่แล้วเบิ่งลำแข้งลำขามันครับ งามสวย ใครอยากได้งัวไทยไปเลี้ยงก่อน ค่อยผสมพันธุ์อื่นเอา เบิ่งงัวแม่มัน บ่มีตำหนิบ่มีหยัง
พี่งัวดิชนงัวดิชน
นี่งัวผู้ลูกมันเบิ่งครับ ปีกว่าแล้ว งัวไทยเด้อนี่ นี่ลำแข้ง ขาใหญ่ ยาวครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้เนาะ ผมก็ถิ่มไว้ในนี่อะ ลิงก์เบอร์โทร คุยกันได้ต่อรองกันได้ งัวแม่ เอาคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เนาะครับ คลิปหน้าว่ากันใหม่ สวัสดีครับ